เอาบัดนี้ เอาบัด เอ้ยปัก ใส่ละข้างหม้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับอิสานแฟนคลับ channel สวัสดีพี่น้องนะครับพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วครับพี่น้อง วันนี้มาเหมาสระเพิ่นนะครับพี่น้อง สูบปลานะครับ เหมาในราคาหนึ่งพันบาทนะครับพี่น้อง วันนี้สิคุ้มหรือบ่คุ้มนะครับคุณครับ ทีมงานหาปลา ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สูบตั้งแต่เช้ามาครับพี่น้อง <coughs> น้ำก็เริ่มแห้งแน่แล้วครับพี่น้อง อ่าส่วนหนึ่งก็เอาขึ้นไว้แน่แล้วครับพี่น้องครับ ไปไหนปลาไหลไปไหน
อีกต่างหาก
วันนี้เราเหมาสระหนึ่งพันบาทนะครับไม่รู้จะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับวันนี้
โอ้
น้องไม่ได้สูบมาประมาณสองปีนะครับน้องนี้
ไม่จัดหนักแค่อันนั้นน่ะ
โอ้โห
เสื้อขาวไหม
ของแท้ครับของแท้ ผมครับไปกล้องกระสินอยู่บนกล้องกระสินโอ้ ลุยกินต้มเลยครับไปกล้องกระสิน จับจูดบ่มานะครับจับจูดมานี่ เฮ้ยปลาโดมีบ่ปลาโดน่ะ
นี่อยู่บ้านเกิดอยู่บ้านเกิดท่านเกิดอยู่
มันขึ้นบ่ปลาโด
ยังอยู่ยังอยู่ ที่นี่นะ เออมันไม่การทำไผเนี่ย
นี่ครับพี่น้องนี่คือปลาส่วนหนึ่งนะของเฮานะครับพี่น้อง นี่ปลาคอใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่มาฮอดแล้ว
ใส่เครื่องโลครับ
มาล้างมือ
นี่
หิวข้าว
ทำเมนูเฮามื้อนี้คือเผาปลาคอนะครับ
มีแต่โตทำนี่บ่รีบบิน
กำลังว่าสิว่าอยู่เนี่ยโอ้ยคือนี่คือบ่เห็นเนาะ
หรือเผาปลาช่อนนะครับ
เดี๋ยวทำได้อีก
บ่ล่าง
ทั้งที่จะก้อยปลากระดี่นะครับหรือว่าปลากระเดือดนะครับพี่น้อง นี่ครับ
เมนูเด็ด
เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก้อยใส่มดแดงครับเพิ่นว่า
ขาวจนฟูขาวใจไว้
เคยแงนเขาขึ้นต้นไม้บ่มัน เห็นห้างหมดบ่
โอ้ห้างหมดบ่ครับ
บ่
เอาบัดนี้ เอาบัด เอ้ยปัก ใส่ละข้างหม้อ อืม
ก้อยปลาซิวครับพี่น้องครับ ปักคา นี่ครับปลาซิว
คือใส่คือใส่เสื้อซอสอเว้ย <laughs> คือว่าอีสาน